ฮัลโหลฮัลโหล ว่าจั่งใดเกาะมื้อนี้ สนใจแหน่ถ่ายคลิปเดะนี่
อ้าว ผมก่อนพี่เว้าโทรศัพท์คะโหลคะโหลว่าซั้น
<chuckles> คือได้ยินข่าวว่าซื้อโทรศัพท์เซอร์ไพรส์แม่บ่
นี่
ไหนเบิ่ง เออ
เป็นของขวัญ บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่นำเพราะแม่เกิด 6 มกรา
เลา เลาเกิดยามใด อ๋อเออๆ
โทรศัพท์เลาร้างพอดีก็เลยแบบถือโอกาสซื้อไปเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
ๆ อืม โอเค
เซอร์ไพรส์บ่บุ อัปคลิปมานี่ก็สิจักอ้ายจักหลานก็เลยแม่แม่ <chuckles> ก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่า
เออ บ่เป็นหยัง ว่าซื้อให้เลาแล้ว
ซื้อให้แล้ว แต่ว่า
อืม
จักสิส่งให้ยามใดเดะ ซื้อให้ซื่อซื่อตอนนี้
เอาก็ไปลงแอปลงหยังเฮ็ดเรียบร้อยจนใช้ได้พู้นแหล้ว
แม่น คือสิ สมัครให้แล้วก็สิติดตามช่อง YouTube ให้พร้อม <chuckles> เฮ็ดให้เบิด
มันต้องจั่งซั้นล่ะติดตามช่องแล้วก็เฮ็ด
แม่นครับ
เขาเอิ้นหยัง กดกระดิ่งทุกอย่างที่แบบ
คันสิให้ไปเฮ็ดเองนี่เฮ็ดบ่เป็นครับ บอก
เปิดปึ๊บแล้วแจ้งเตือนคลิปเราได้เลย อิหยังเบิ่งคลิปเราได้เลย
แม่น
สิติด กดติดตามพี่พร้อม
สิบอกว่า เอ้า อั่น ขวัญมีเงินบ่คือได้ซื้อแม่ บ่มีครับ มีอยู่ก้อนเดียวน้อยน้อย
อืม
ใช้ว่าคำว่าก้อนยังบ่ได้เลยนี่ ซื้อนี่คือเบิดแล้วครับเงินงบ 5,000นะครับ
ก็คือ ถ้าบ่ซื้อมันก็บ่ได้ซื้อจักเที่ย คันเราพอมีซื้อได้แล้วมันก็ต้องซื้อให้เลาเลย
โทร โอกาสที่โทรหาแม่แต่ละเที่ยบ่ค่อยมี โทรหาแต่ละเที่ยนี่แบบ เดี๋ยวก็ อั่น ปิดเครื่องปิดเครื่องโทรหาแม่เป็นหยังโทรศัพท์ร้าง
อืม
แบตมันเสื่อมแหน่ บางเที่ยก็ดับไปแหน่ครับ เพราะว่าแม่ใช้กดปุ่มเดะครับตอนนี้
<chuckles>
บ่แม่นว่าเลาใช้บ่เป็น แต่ก่อนหน้านี้เคยใช้แล้วแบบมันพัง เดี๋ยวก็เฮ็ด หลานไปเฮ็ดเสียแหน่ ก็เลยแบบบ่มีเงิน
อืม
ผมก็มีเงิน ช่วงนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณเท่าใดนี่แหละ ผมเรียนหนังสืออยู่ ผมก็เลย ครับ ถ้าผมบ่ซื้อให้แม่บ่ได้ใช้ เพราะแม่เลาเป็นคนที่บ่ค่อยกล้าซื้ออิหยังจั่งซี้ เพราะภาระเลาหลายนะครับ
อือ ๆ
ก็เลยซื้อกดปุ่มไปให้ใช้เท่าซุมื้อนี้เกือบ2 ปีแล้วมั้งครับ ร้างบัดทีนี้ก็เลยนี่ล่ะซื้อให้อีกนะครับ
ดีแล้ว ซื้อใหม่ให้ก็เวลาวิดีโอคอลไง
อันนั้นบ่เชิงอันนั้นเครื่องนั้นบ่เชิงว่าซื้อให้ เพราะว่าเป็นเงินเลา <chuckles> เป็นเงินเลาแต่ว่าผมเป็นคนซื้อนะครับ
ก็ให้เจ้าของไปซื้อให้ เออ
เพราะว่าแม่ก็ให้ผมไปเรียนไปหยังนี่ล่ะครับ แต่ว่าผมก็เอาเงินส่วนนั้นแบ่งไปซื้อให้เลานะครับ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกจากเงินที่ผมทำงานจริงๆนะครับให้แม่
ก็ดีแล้ว อืม
อาจจะเป็นราคาที่มันไม่ได้สูงมาก แต่ว่าสำหรับผมคือมันสูงแล้วเดะครับ เป็นของขวัญชิ้นแรก เพราะว่าเราทำงานเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะพี่
เออ ก็ดีแล้วล่ะซื้อโทรศัพท์มันเป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสารเวลา
สิได้ติดต่อกันแหน่นะครับ
วิดีโอคอล เวลาเฮ็ดอิหยังมันก็จะได้สะดวกสะดวก
แม่นครับ แต่ว่า อั่น เพราะว่าซั้นโทรหาน้องโทรหาหลานก็บ่ค่อยอยู่นำกันกับแม่
อืม
ให้เลาพกโทรศัพท์ ส่วนพ่อนี่เลาบ่เคยใช้โทรศัพท์ครับ แต่ว่าอยากซื้อให้เลาให้ใช้นำหมู่อยู่ แต่ว่าให้เก็บเงินจักหน่อยก่อน
อือ ๆ
พ่อเลาบ่ฟ้าวดอก เลาลงแต่ไร่แต่นาไปแต่ทุ่งครับ
ให้มีนำแม่นี่ล่ะโอเคสุดแล้ว
แต่ว่าสิ ซื้อให้อยู่นะครับ สิซื้อให้อยู่ คันมีเงินเดะสิซื้อให้อยู่ แต่ว่าเก็บจักหน่อย อันนี้ก็ถือว่าแบ่ง
อยากได้นาฬิกาเว้ย
ซื้อให้แม่
ครับผม คลิปนี้นะครับก็ บ่มีหยังดอก มีส่ำนี้ล่ะ <laughs> นะครับ ให้น้อง ถ่ายน้อง
เขาเล่นอยู่ลานใดก่อนพี่อยู่ตรงข้าม
ซื้อโทรศัพท์ อยู่ตรงข้ามทางพี้ มันอยู่ทางพี้ อันนี้มันอยู่ข้างๆ
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยเราไปกินข้าวไหม
ไปหากินข้าว ฟลุกกับกดนี่เรียบร้อยแล้วครับ
รับ
กินข้าวแล้ว เออ ไปนอนอยู่รถกินแล้ว
เอากินแล้วบ่
3 นาทีก็แล้ว บ่เป็นหยัง คลิปนี้สั้นๆ บ๊ายบาย